พูดเดี๋ยวเราปวดหัว อะไรนะ ไม่กล้าซื้อแม่ค้าตัวอ้วน กระทงก็น่าจะหนัก อุ๊ย แรงมาก ถ้าอยู่ใกล้นะหยิกแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ หนูอ่านชื่อไม่ทันน่ะ แต่ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ต้นใช่ไหม พี่ต้นขอบคุณค่ะ ถ้าอยู่ใกล้นี่หยิกจริงนะพี่กระจก <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ฝันดีครับ ฝันดีค่ะพี่ต้น ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีค่ะพี่ฟ้า ไหว้พระเถอะลูก ไหว้พี่นั่นแหละ พี่อายุจะหกสิบแล้ว อือหือมีคนปล่อยเธอ เข้าไป ฝากให้เขารักเธอมากกว่าฉัน ให้นานจนวันสุดท้าย ฝากให้เขาปลอบโยนหัวใจในวันที่โลกนี้ใช้ได้ ให้รักแท้เป็นหน้าที่เขา เอ่อ พี่มาไลฟ์ หืม เรียกพี่อีกแล้วอะ จะบอกว่าเรามาไลฟ์ตั้งแต่สี่ทุ่มสิบแล้ว แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงไลฟ์ แล้วก็ขึ้นไลฟ์ แล้วก็ลงไลฟ์ ขอบคุณทุกคนนะคะ อยู่แถวไหน อยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ ตัวเองเรียกไอ้นี่ก็ได้ เรียกเราแกหรืออะไรก็ได้ ไม่ต้องเป็นเพื่อนกันก็ได้ สวัสดีค่ะ ทุกคนหนูฝากขอหน้าจอให้หน่อยได้ไหมคะ หนูขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามหนู แล้วก็หนูเพิ่งลงคลิปไปนะ ไหนๆก็บอกว่าให้หนูลงคลิปบ้าง หนูลงไปแล้วสองคลิป ตอนแรกมีสามคลิป ว้ายเจ็บจังเลยอะ เผลอไปกดแผล เฮ้ยแต่ว่าตรงเนี้ยมัน มันเหมือนมันบวมยังไงก็ไม่รู้อะ จะบอกว่าตอนแรกลงไปสามคลิปใช่ไหม อุ๊ยมีคนชวนกินหมูกระทะ กินนะ ตอนนี้หิวมาก <laughs> ไป จะบอกว่าตอนแรกลงไปสามคลิปใช่ไหม เนี่ยพอกำลังเล่าให้ฟังชอบมีมิ้นอะไรที่มันแบบสะดุดตา